คือในช่วงที่ระหว่างศาลตัดสินเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาค่ะพี่แพทย์หลายเดือนกว่าจะขึ้นศาลกว่าอะไรเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจหนูที่สุดคือทรมานที่สุดเพราะว่าช่วงเวลานั้นหนูไม่ได้เจอลูกเลย แล้วมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เป็นวันเกิดลูกหนูแล้วลูกไปโรงเรียนนะคะคุณอาคือเราก็แบบตั้งใจว่าซื้อเค้กไปให้ลูกไปกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็ซื้อเค้กไปเพื่อจะแบบไป happy birthday ลูกที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสรุปว่าโรงเรียนไม่ให้เข้าเพราะว่าเหมือนทางนู้นเขาจะสั่งห้ามเลยค่ะว่าห้ามเราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ยกมือไหว้ขอคุณครูว่าขอให้เราอะเอาให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปถ่ายคลิปลูกได้ไหมขอแค่เข้าไปถ่ายคลิปให้เราเห็นก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้จบไม่ดีจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็เป็นที่แบบจำมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคลิปนั้นอยู่แล้วก็หนูก็เอาเตือนตัวเองตลอดทุกปีอะค่ะว่ามันเป็นคลิปที่แบบบีบหัวใจที่สุดเลย
อืม
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวมาดูตอนจบนะฮะ เรื่องนี้ happy ending ครับ
อืม
จะเป็นยังไงตามมาเรื่อยๆนะฮะจากความผิดหวังในคราวนั้นเห็นบอกว่ากลายเป็นพลังให้เราแบบว่าลุกขึ้นฮึดสู้ ในเชิงธุรกิจใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบ เป็นพลังของหนูอีกครั้งหนึ่งเลยนอกจากเรื่องพ่อแม่นะคะเพราะว่าครั้งนี้พอเราไม่ได้เจอลูกแล้วศาลตัดสินแบบนี้มันทำให้หนูรู้สึกว่าถ้าหนูไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรอะค่ะคุณอาหนูจะไม่มีสิทธิ์ได้เจอลูกอีกเลยแต่ถ้าหนูทำหนูยังมีโอกาสได้เจอลูก
อืม
เพราะว่าศาลตัดสินคราวนั้นคือศาลตัดสินจาก สถานะทางการเงินว่าทางฝ่ายสามี
ใช่ค่ะ
อยู่ในสถานะที่ดีกว่าคุณกวาง
ใช่เลยค่ะคุณอา
อนาคตของลูกน่าที่จะดีกว่าถ้าไปอยู่กับคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
จึงกลายเป็นสิ่งที่บอกเฮ้ยถ้างั้นเราต้องสร้างสถานะทางการเงินของเราให้ดี
ใช่ค่ะ
เทียบเท่าเขาหรือดีกว่า
ใช่เลยค่ะคุณอาครั้งนี้แบบ
เพื่อเอาลูกคืนครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ
เชิญ
แต่จะสร้างยังไงอ่ะเพราะเห็นติดลบอ่ะ
เป็น ใช่ติดลบ
มาแต่ตัว
ใช่แต่ว่าในการติดลบของหนูเนี่ยหนูไม่ได้ลดออกมาไม่เป็นไรแต่ช่วงนั้นเนี่ยอย่างที่หนูบอกว่าหนูก็อาจจะมีเงินสะสมบ้างในส่วนของหนูที่จากการขายเสื้อผ้าหลังจากนั้นเนี่ยต่อให้หนูมามีครอบครัวค่ะพี่แพทย์หนูก็ไม่เคยหยุดที่จะทำงาน
อ่า
ก็คือหนูก็ยังขายอาหารเสริมของหนูอยู่อะไรที่เป็นรายได้ส่วนตัวของหนูหนูก็ยังทำต่อเราก็จะมีเงินเก็บในส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนเล็กๆตรงนั้นเนี่ยหนูก็เลยเอามาสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเราคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้ ค่ะ
ตอนนั้นอายุแค่เท่าไหร่เองตอนสร้างแบรนด์ของตัวเอง
น่าจะประมาณ27ค่ะคุณอา
ว้าว 27นะ
27
ค่ะก็
ทำไมคนเดี๋ยวนี้คน
ใช่ไหมล่ะ
เก่งจังเลยอายุน้อยๆอ่ะเราสัมภาษณ์คนหลายคนมา
ค่ะ
ใช่
อายุน้อยๆ27
ก็สะสมประสบการณ์ค่ะพี่แพทย์เพราะว่าหนูก็ขายอาหารเสริมเหล่านี้มานานใช่ไหมคะคุณอาตั้งแต่เราเรียนเนี่ยเราก็มีความรู้หนูก็เก็บความรู้ว่าตัวนี้ดียังไงแบรนด์นี้ดียังไงเราก็เอามาเป็นเทคนิคในการทำแบรนด์ใหม่ของเราซึ่งมันจะได้ตอบโจทย์ทีนี้พอเรามาทำเนี่ยเราก็มีเงินอยู่ก้อนเดียวค่ะพี่แพทย์ที่เอามาสร้างแบรนด์ตรงนี้ ทำตรงนั้นพอทำเราลืมนึกถึงว่าเราสร้าง
ตอนนั้นเราสร้างแบรนด์อะไรขึ้นมา
แบรนด์คอลลาเจนค่ะจุดเริ่มต้นของหนูคือคอลลาเจน
แบบชงดื่มอะไรอย่างเงี้
ชงดื่มใช่ค่ะ
ยแบรนด์คอลลาเจน
ใช่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหนูทำเป็นแบบสมูทตี้โยเกิร์ตซึ่งเป็นเจ้าแรกในประเทศยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยมันแปลกใหม่นะแต่ลืมคิดไปว่าเราอะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับสินค้าเราไม่มีเงินที่จะลงทุนในการทำการตลาดหรือโปรโมทเลย
อ่า
ค่ะคุณอาเราก็เลยจะขายได้แค่คนที่รู้จักใน Facebook หรือว่าคนรอบตัวที่เขารู้จักเราแต่มันไม่ได้ขายได้ทั่วประเทศค่ะพี่แพทสุดท้ายเนี่ยของก็กองอยู่ที่บ้าน
คนรู้จัก
อืม
พอตรงนั้นเนี่ยหนูก็ปล่อยเลยนะคะเหมือนช่วงนั้นเรารู้สึกว่ามันก็จะมีช่วงที่เราเฟลเพราะว่าเอ้ยขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกวางก็เลยไปทำอย่างอื่นก็คือไปเป็นนางแบบ รับถ่ายแบบเสื้อผ้าขายของอย่างอื่นที่ไม่ใช่คอลลาเจนอย่างเงี้ยค่ะพี่แพทก็เลย
อืม
มูฟไปทำอย่างอื่นสักช่วงหนึ่งจนเรากลับมาบ้านแล้วเรามานอนดูของที่มันกองอยู่อะค่ะอยู่ในบ้านเราอะคือค่อนข้างเยอะมากแล้วมันเป็นเงินจำนวนเยอะมันก็เป็นจุดที่ทำให้หนูว่าเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเลยก็คือไปกู้เงินมา rebrand ค่ะ rebrand ใหม่ repackage ทำการตลาดหาตัวแทนคือเหมือนเรารู้แล้วว่าเราพลาดตรงไหนจุดบอดเราคืออะไรเราก็ไปเอาเงินส่วนที่เรากู้มาเนี่ยไปทำตรงนั้นจนมันประสบความสำเร็จในปีแรกเลยค่ะ
อือหือ
ปีเดียวนี่แบบฟื้นเลย
ปีเดียวใช่ค่ะแล้วหนูก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะได้ผลตอบรับดีขนาดนี้คือว่ามีตัวแทนมาสมัครแบบทั่วประเทศค่ะจากการที่เราทำตลาดไปก็คือมีตัวแทนแบบหลายร้อยคน
อืม
แล้วก็สร้างมูลค่ายอดขายปีแรก100 ล้านค่ะ
ค่ะ
โอ้โหปีแรก100 ล้านเลย
ปีแรกเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ก็แสดงว่าเงินที่กู้มา ก็
ใช้หนี้ก็คือใช้หนี้แล้วเราก็ยังเหลือเงิน
ใช้หนี้
อีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ
ทุกวันนี้ มูลค่าในการขายปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ
โอ้300 ล้านค่ะ
สัก
ใช่ค่ะ
กี่ปีเอง
ก็หลายปีนะคะคุณอา 6-7 ปีที่ทำมาตลอดแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางปีที่ drop บ้างเพราะว่าหนูเปลี่ยนสินค้าด้วยค่ะนะจากคอลลาเจนแล้วก็มาเพิ่มเป็นเวของ cosmetic
อืมอืมอื
ค่ะ
อะไรที่มันปังขนาดนี้อ่ะ
ม
เรารู้ไหมว่า จากคนที่เคยมีของกองอยู่เต็มบ้านอยู่ดีๆแค่ rebrand อย่างเดียวเหรอเพราะแพทจะบอกว่าคนที่ rebrand แบบเนี้ย มีเป็นร้อยร้อยคนที่แพทรู้จัก
อ่า ค่ะ
แต่ไม่เห็นจะได้ร้อยล้านเลย
อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่สำหรับตัวกวางนะคะพี่แพทก็คือกวางก็จะเป็นเหมือนสายมูด้วยอะค่ะพี่แพท
อืม
สายมูเลยก็คือก่อนที่กวางจะเริ่มกลับมา rebrand ครั้งเนี้ยกวางไปไหว้ปู่ก็คือคำชะโนดคือไปแล้วก็อธิษฐานนะคะแต่ว่าไม่ได้บนนะคะก็คืออธิษฐานว่าขอให้กวางกลับมาครั้งเนี้ยแล้วกวางขายสิ่งที่เราค้างอยู่เนี่ยหมดแล้วเราสามารถจับให้หนูได้แตะเงิน100 ล้านในปีนี้
อืม
แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแบบไม่น่าเชื่อค่ะ
อืม
อือหือ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ค่ะ
เรากำลังจะชมว่าความสามารถสุดยอดมากอะไรประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าบอกว่าเด็กยกความดีความชอบให้กับทาง หลวงปู่
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
ก็อาจจะรู้สึกว่าบางทีคนเราอาจจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเฮงด้วยค่ะคุณอาเราก็เลยเหมือนอะในเมื่อมีคนแนะนำมากวางก็ไปเราก็สบายใจใช่ไหมคะเราก็ได้ไปมูนิดนึงอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าพอเราหนูไปเนี่ยหนูไปด้วยใจแบบจิตที่แบบตั้งมั่นเลยค่ะแล้วก็ได้จริงๆแล้วหนูก็อธิษฐานว่าถ้าครั้งนี้หนูได้สมอย่างที่หนูขอหนูจะกลับไปไหว้ปู่ในทุกๆปีแล้วก็ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมในทุกๆปีให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ได้100 ล้านแล้วกลับเลยไหม
กลับค่ะพี่แพทหนูก็จะกลับไปทุกปีค่ะ
ยอดเห็นบอกมีเรื่องเกิดขึ้นที่เกาหลี เป็นเรื่องอะไรยังไง
อันนี้ครั้งนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่เคยลืมนะคะคุณอาเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบจะว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะเพราะว่ากวางตอนนั้นเนี่ยกวางทำระบบตัวแทนนะคะพี่แพทแล้วก็พาตัวแทนไปเที่ยวเกาหลีประมาณ100ชีวิตค่ะคุณอาทีเนี้ยไปเนี่ยเราไม่เคยตรวจมาก่อนเลยว่า มีผีน้อยพูดง่ายๆเขาจะเรียกว่าผีน้อยคือคนที่เคยไปทำงานแล้วหนีแล้วเขาก็จะมีประวัติ
อืม หนี หนีวีซ่า
ใช่มีประวัติอยู่แล้วทีเนี้ยมีตัวแทน2คนของเราที่ไม่ได้บอกแล้วพอไปเนี่ย
อ๋อ
เจอตม.คือตม.เขาตรวจเจอว่าเป็นผีน้อย แล้วทีเนี้ยคือเราไปถึงนู่นกันแล้วแล้วคือทางไกด์เนี่ยก็ค่อนข้างสนิทกันเขาบอกให้หนูถอดใจให้เอา2คนเนี่ยบินกลับไปก่อนแล้วที่เหลือก็คือเที่ยวกันต่อก็คือยังไงก็เที่ยวไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้อยู่ต่ออยู่แล้วเพราะว่าเขาทำทัวร์มา10ปีเนี่ยไม่เคยมีใครได้ผ่านเลยแต่หนูอะบอกว่าไม่หนูไม่ถอดใจหนูจะสู้หนูจะแบบ
อืม ไม่มี
เข้าไปคุยคือเหมือนเราก็ขอเข้าไปคุยอะค่ะเอาไกด์เนี่ยส่งเข้าไปคุยแล้วก็หนูเนี่ยนอนรออยู่ข้างหน้าตรงตม.ตรงหน้าห้องเลยค่ะคือทุกคนน่ะก็ไม่มีใครไปไหนเลยทีมงาน100ชีวิตที่เราไปเราอยู่ด้วยกันเรานั่งรอกันอยู่ตรงนั้นนะคะคุณอาไม่ไปไหนแล้วหนูก็นึกถึงพ่อปู่ขึ้นมาแล้วหนูก็อธิษฐานอีกว่าครั้งเนี้ยขอให้หนูอะเจอปาฏิหาริย์ขอให้พ่อปู่อะโดนจิตโดนใจให้ทางเกาหลีเนี่ย เขาปล่อยตัวแล้วให้หนูว่าได้ไปเที่ยวด้วยกันครบแล้วหลังจากกลับจากเกาหลีเนี่ยหนูจะไปไหว้ปู่ทันที หนูอธิษฐานแบบนี้ข้างหน้าเลยค่ะ
แล้ว
แล้วก็ได้ค่ะคุณอา
<laughs> ดูสิ
คือมันไม่น่าเชื่อจริงๆคือเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆค่ะไกด์เนี่ยเดินออกมาคือพี่ไกด์ร้องไห้เลยค่ะว่าเราไปผ่านแล้วไปได้จริงๆอ่ะคือทุกคนกอดคอเรากันร้องไห้ตรงนั้นเลยว่ามันไม่น่าเชื่อว่าเขาจะให้ได้
อืม เรายิ่งมีประวัติ
สุดท้ายคือแบบมันผ่านได้จริงๆอะค่ะพี่แพทคือครั้งนั้นเป็นแบบไม่มีใครลืมจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม
ทำไมคุณกวางถึงมีความตั้งมั่นขนาดนั้นว่าจะต้อง ผ่านไปให้ได้ครบ
เรามาด้วยกันนะคะคุณอาเรามาด้วยกันเราต้องกลับด้วยกันหนูคิดแค่นี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขามาเพราะว่าเขาตั้งใจจะมาหนูไม่สามารถปล่อยใครกลับไปได้แล้วหนูไปแบบไปเที่ยวสนุกต่อเงี้ยหนูทำไม่ได้
มาด้วยกันไปด้วยกัน ความตั้งมั่นและจิตอันเป็นกุศลอันนี้สะท้อน
ใช่
ค่ะ
มาชัดเจนเลย
ค่ะ
เนาะซึ่งช่วยขึ้นมาได้
ค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดมาก
มาถึงตอนนี้ เราถือว่าถ้าเราปีละ300ล้านเนี่ย มันคือ the best แล้วนะอา
<chuckles> ค่ะ
เราพลิกฟื้นขึ้นมาแล้ว ที่คุณอาทิ้งไว้ว่าตอนจบ happy ending อันนี้คือหนึ่งในตอนจบด้วย
อืม
ค่ะ
และก็มีอีกหนึ่งตอนจบด้วย
อืมอืม
<chuckles>
นั่นก็คือ
อ๋อนั่นก็คือว่าหลังจากนั้นนะคะก็คือทางพ่อแม่ก็ยังเสียน้ำตาอยู่นะคะพี่แพทแต่ว่าเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจอะค่ะคุณอา คือหนูสามารถดูแลพ่อแม่ได้แล้วก็เขาไม่ต้องลำบากอีกแล้วก็คือหนูก็ให้พ่อเนี่ยลาออกจากราชการทหารเลยค่ะแล้วก็มาอยู่บ้านเลี้ยงหลานแม่ช่วยกันเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ปลดหนี้ปลดสินหนี้สินที่พ่อกับแม่มี เรื่องบ้านแล้วก็
เลี้ยงหลานแต่ลูกเราอยู่กับสามีนี่
ค่ะ เราตอนหลังเนี่ยคือหนูอะได้ลูกกลับมาอยู่ค่ะคุณอา
อืม
ใช่พอศาลตัดสินให้ลูกเนี่ยมาอยู่ในการดูแลของหนู แต่เพียงผู้เดียวทั้งสองคนค่ะ
เพราะ
เพราะว่าสถานะทางการเงินสถานะทางสังคมหนูเปลี่ยนไปค่ะคุณอา
โอ้โห
ค่ะ
แล้วก็ไปขอให้ศาลได้ตัดสินใหม่ศาลยกให้กลับมาเลย
ใช่ค่ะศาลก็ยกให้กลับมาอยู่ในการดูแลของหนู ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบหนูดีใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะคุณอา
นี่ฮะ happy ending อย่างที่ว่า
ค่ะ
สินค้าอะไรอ่ะที่ขายเนี่ย
ที่หลักๆที่ณตอนนี้นะคะที่ทำให้ปังก็คือ สกินแคร์ค่ะ
โมไม่น่าผิว
ใช่ใช่ใช่อะสิคะ
โอ้โห
สกินแคร์
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นบอกว่าจากคอลลาเจนแล้วเปลี่ยนมาเป็น
ใช่
cosmetic เป็นสกินแคร์
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าหลังจากที่เราปังเนี่ย เราให้พ่อให้แม่เลย
ใช่ค่ะ
คนละเท่าไหร่นะ10 20
ก็คือเหมือนต้องบอกว่าพ่อกับแม่หนูเนี่ยทั้งชีวิตเขาอะค่ะทำงานมาทั้งชีวิตเขาไม่เคยเห็นเงินล้านแล้วหนูเนี่ยก็คือพอเราทำได้10 ล้านค่ะหนูก็เอาไปให้พ่อแม่
ว้าว
ค่ะแล้วก็ยังเป็นภาพความทรงจำอยู่เลยว่าท่านได้จับเงินตรงนี้ ดีใจมากค่ะแล้วก็ไม่ว่าหนูจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรคือหนูจะให้พ่อกับแม่เป็นคนเจิมคนแรก
เลิศ
ทุกครั้งค่ะ
นอกจากจะเป็นผู้นำครอบครัวแล้วยังเป็นแม่งานให้กับจังหวัดด้วยมาจากปากน้ำโพใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนนครสวรรค์ครับเป็นแม่งานด้วย
ใช่ ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าหนูเนี่ยเกิดและโตที่นครสวรรค์เลยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่า พอวันหนึ่งที่หนูสำเร็จอะค่ะหนูอยากจะตอบแทนบ้านเกิดเพราะว่าประเพณีตรุษจีนนครสวรรค์เนี่ยเป็นประเพณีระดับประเทศค่ะคุณอาเป็นประเพณีที่เก่าแก่จริงๆแล้ววันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าการที่เรามีเงินแล้วเราจะเป็นสปอนเซอร์เป็นเจ้าภาพได้นะคะคุณอาเพราะว่าเขาก็มีสปอนเซอร์เก่าแก่ของเขามาทุกปีค่ะแต่อยู่ดีปีหนึ่งหนูได้มาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่เป็นมังกรทองนครสวรรค์ค่ะ ซึ่งเขาเก่าแก่มา107ปีอะค่ะคุณอา
อืม
แล้วหนูก็อธิษฐานว่าถ้าหนูได้เป็นในปีนี้แล้วหนูปังหนูก็จะขอเป็นสปอนเซอร์หลักแบบนี้ทุกๆปี ค่ะเพื่อสืบสานประเพณีบ้านเกิด
นี่คือบทพิสูจน์ นอกจากในตัวเองสังคมของครอบครัวตัวเอง
ค่ะ
ยังเป็นสังคมใหญ่โดยรวมของจังหวัดก็ยอมรับในตัวของคุณกวาง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยอมรับผลงานความสำเร็จของคุณกวาง
ค่ะ ค่ะ หนูก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะคุณอาเมื่อวันหนึ่งที่เรามีโอกาสเพราะว่าอันนี้ก็เป็นบ้านเกิดของหนูแล้วก็ปีนี้ค่ะหนูก็ได้เป็นทั้งสปอนเซอร์มังกรทองแล้วก็สิงโตซึ่งตรุษจีนนะคะจะมีสิงโตหลายๆคณะค่ะแต่ว่าของหนูเนี่ยจะได้เป็นสิงโตฮกเกี้ยนซึ่งหนูก็จะได้เป็นเจ้าภาพทั้ง
อื้อหือ ใช่ อื้อหือ
สองอันเลยค่ะถ้ามีโอกาสอยากเชิญคุณอากับพี่แพทไปร่วมเพราะว่าเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ยินดี อือหือ
เราจะจับตาดูทุกปีจะเป็นข่าวนะฮะ
ใช่
โดยเฉพาะข่าวตรุษจีนของปากน้ำโพ
นครสวรรค์
นครสวรรค์โอ้โห
โอ้ผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกอยากย้อนกลับมาอยากปังไงอยากรู้ว่าอ่ะจากคอลลาเจน
<laughs>
แล้วก็เราก็เปลี่ยน
ค่ะใช่ค่ะพี่แพท
เราเปลี่ยนมาเป็นอะไรที่บอกว่าพอเปลี่ยนแล้วมันปังขึ้นอีกอ่ะ
เปลี่ยนเป็นครีมค่ะพี่แพทจากตอนแรกเนี่ยหนูต้องบอกว่าตอนที่หนูทำคอลลาเจนนะคะคุณอาหนูใช้เป็นระบบตัวแทนค่ะ
อืม
ก็คือปังคือเน้นตัวแทนกับออฟไลน์แต่ทีเนี้ยพอใน
อ่ะ
way ที่แบบตัวแทนก็จะมีช่วงที่ drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอช่วงที่ drop หนูก็รู้สึกว่าหนูอยากทำอะไรเพิ่มแตกลายสินค้าอื่นแล้วก็มาลองในตลาดออนไลน์บ้างนะคะคุณอาก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นสกินแคร์เป็นครีมแล้วก็ ผลตอบรับดีมากตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะคุณอา
ยี่ห้ออะไรครับ
กิมมิคค่ะคุณอา
กิมมิกโอ้โ
กิมมิก
ใช่ กิมมิค
ทำไมถึงชื่อนี้อ่ะ
ห
ชื่อนี้หนูตั้งมาตั้งแต่คอลลาเจนตัวแรกแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นคำน่ารักเป็นลูกเล่นเรามีลูกเล่นแปลกใหม่แล้วก็มันเข้ากับสินค้าหนูด้วยที่เป็นลูกเล่นตั้งแต่สมูทตี้โยเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะพี่แพท
อืม ขอดูตัวกิมมิคที่เป็นตัวบำรุงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะก็คือตัวที่
อืม
นี่
ทำให้ทุกคนรู้จักโด่งดังก็คือตัวนี้
โอ้โห
เขาเป็น feel เกาหลีเลย
ค่ะคุณอา ใช่ค่ะ
เขาเป็น feel มีกี่ตัวคะในไลน์สกินแคร์
สกินแคร์ของหนูก็คือจะมีครีมตัวนี้มีเซรั่มเป็นเซรั่มทองคำค่ะนะ
ว้าว
แล้วก็เป็นกันแดดสบู่ก็คือ
ครบ
ครบเลยตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดแล้วก็สร้างชื่อเสียงมากๆเลยค่ะคุณอาก็คือจะเป็นเนื้อครีม
ตัวนี้เลยนะ
ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนคือคนก็จะชอบเพราะว่ามันตัวเดียวจบ เน้นแบบคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าทุกสภาพ
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะตัวนี้
หลักๆก็จะเป็นพวกสารสกัดจากธรรมชาติเลยค่ะพี่แพทผงไข่มุกค่ะที่นำเข้าจากเกาหลีเมล็ดองุ่น
อืม
อะโลเวล่าคือเราเน้นสารสกัดหลักจากธรรมชาติ
หอมมากแล้วก็เนื้อครีมซึมเร็วมาก
ซึมเร็ว
หอมละมุนเนาะ
ใช่แล้วก็
หอม
และอีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวนี้ก็คือเพิ่งออกใหม่ค่ะพี่แพทก็คือจะเป็นเซรั่มทองคำค่ะคุณอา
เซรั่ม ครับผม
ตัวนี้ก็คือขายดีอีกหนึ่งตัวโทษนะคะ
เซรั่มทองคำ
ค่ะ
ก็คือเรา
จะเป็นเนื้อเราใช้ทองคำแท้ค่ะพี่แพท
โอ้
นี่
เป็นทองคำแท้ไม่มีไมก้าผสม
อืม
ค่ะ
โอเค
ซึ่งผลตอบรับดีมาก
ดีมากค่ะพี่แพท
ดีมากๆแล้วถ้าเกิดณตอนเนี้ยคนที่ดูอยู่แล้วแบบว่าอ้าวอยากจะลองใช้ทั้งสองตัวเลยทั้งเซรั่มและครีมอ่ะ
อืม
ได้ค่ะคือตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลนะคะพี่แพทกวางก็เลยจัดทำเป็น box set ขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่อยากลองแล้วคือใช้ครบเซตไปเลย box set นี้เนี่ยจากราคาปกติ 2,840 บาทเหลือเพียง 1,590 บาทค่ะคุณอาแล้วก็ยังไม่พอกวางยังแถมแก้วเก็บอุณหภูมิแบบพรีเมียมแบบนี้ให้ไปเลยมูลค่า690 บาทด้วยค่ะ
นี่ไงคุณอา4ชิ้นและ1แก้ว
อันนี้ 4ชิ้น
อันไหนคือสบู่คะ
อันนี้คือสบู่ค่ะพี่แพทอันนี้ครีมแล้วก็กันแดดเซรั่ม
อ่าที่เห็นอยู่
ค่ะ ต้องบอกว่าสารสกัดทุกตัวของกวางเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกค่ะคุณอา
อืม
ในตัวสารสกัด
เซตนี้อีกทีนึงนะพี่กวาง
เซตนี้นะคะจากราคาปกติเนี่ย 2,840 บาทค่ะลดเหลือเพียง 1,590 บาทแล้วก็ได้รับแก้วเก็บอุณหภูมิแบบพรีเมียมอย่างนี้ไปอีก1ใบมูลค่า 690 บาทค่ะ
อืม
ถ้าใครอยากได้ทางไหนบ้างคะ
ก็หลักๆของกวางเนี่ยต้องบอกว่ากวางไม่มีขายทางร้านค้าทั่วไปหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะคะก็สั่งได้ทางเพจครีมไข่มุกเกาหลีค่ะแล้วก็โทรได้ที่เบอร์ 0999019998 LINE @gimmick88 หรือว่าสแกน QR code ได้เลยค่ะ
อืมชื่อเพจอีกครั้งหนึ่งฮะ
เพจครีมไข่มุกเกาหลีค่ะ
ครีมไข่มุกเกาหลีนะฮะนี่คือชื่อของเพจนะฮะLINE @gimmick88
กิมมิก88ค่ะแล้วก็วันนี้กวางก็มี
กิมมิค
box set มาฝากคุณอากับพี่แพทด้วยนะคะ
เหรอขอบคุณ
ดีมากได้ทั้งเซตเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ดูนะฮะเรื่องราวของผู้หญิงคนสู้ชีวิต จากที่แบบจะเรียกว่าติดลบจะพูดได้ไหม
ได้
ได้ค่ะคุณอา
ได้เนาะ ติดลบมากๆเลยแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าสู้ขึ้นมา อย่างช้าๆผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านขวากหนามมาเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
กว่าที่จะมาปูด้วยกลีบกุหลาบทุกวันนี้
กวางอยากจะฝากไว้อีกนิดนึงนะคะคุณอาสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่เป็น single mom คือกวางจะบอกว่าการเป็น single mom เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวค่ะคุณอา เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองเรารักตัวเองเรารักลูกเราโฟกัสว่าเราจะอยู่แล้วเราจะทำเพื่อเขาอะค่ะเดี๋ยววันหนึ่งมันจะมีคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเราเข้ามา
ฮะนี่คือเรื่องราวที่น่าติดตามเป็นอย่างมากแล้วก็อย่าลืมนะฮะจำไว้ครับกิมมิกนะฮะคือสินค้าที่มีคุณภาพซึมเร็วมากหอมนี่ซึมหมดแล้ว
ซึมแล้ว
ซึมดีมากเลยชอบมากครับคุณกวางรติชาแพงทรัพย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นี่คือเรื่องราวที่จะเป็นสาระและบันเทิงนะฮะตอนนี้เราไปพบกับล้วงเรื่องเล่าเรื่องราวของคนเฮงหวยครับป้าแดง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ